คุณเคยกังวลไหมคะ ว่ากล้องวงจรปิดที่บ้านภาพไม่ชัด แจ้งเตือนมั่ว กลางคืนแทบไม่เห็นอะไรเลย มาลองตัวนี้ค่ะ Tapo C530WS กล้องวงจรปิดอัจฉริยะที่ให้ภาพคมชัดระดับ 3K พร้อมหมุนได้รอบทิศทาง 360 องศา ไม่มีจุดบอดแน่นอน กลางคืนก็ยังเห็นเป็นสีด้วยเทคโนโลยี Starlight Color Night Vision และยังมีไฟสปอตไลท์กับไซเรน 93 เดซิเบล ที่พร้อมทำงานทันทีเมื่อมีสิ่งผิดปกติ ที่พิเศษคือ AI อัจฉริยะที่แยกคน รถ และสัตว์เลี้ยงได้แม่นยำ ลดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น และคุณยังเลือกบันทึกได้ทั้ง SD card 512 GB หรือ Cloud Storage กล้องตัวเดียวที่ทั้งชัด ทั้งฉลาด ทนแดดทนฝน ครบจบทุกการปกป้องบ้านคุณ ก็คือ Tapo C530WS ค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดี ได้รับความนิยมสูง สนใจติดต่อเลยที่ Line ID @cctvbangkok.com ก่อนที่จะพลาดความปลอดภัยในทุกวินาที